กระบะ FORD Wildtrak นั่งนุ่มนวลหนึบนิ่ง ติดตั้งชุดช่วงล่าง Old Man Emu โช้ค Old Man Emu แบบ twin tube แก๊สผสมน้ำมัน ติดตั้งคู่กับสปริง Old Man Emu ปีกนกยกสูง Old Man Emu พร้อมกับแหนบหลังของ Old Man Emu กระบะ FORD Wildtrak เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ติดตั้งชุดช่วงล่าง Old Man Emu ยกชุด ด้านหน้า ติดตั้งปีกนกยกสูง Old Man Emu โดยสินค้าที่มีคุณภาพ ปีกนกออกมาแข็งแกร่ง รองรับการใช้งานทุกรูปแบบ ปีกนกยกสูง Old Man Emu ช่วยแก้มุมศูนย์ล้อ ตั้งศูนย์ง่ายขึ้น ลดอาการเลื้อยของพวงมาลัย ขับขี่อย่างมั่นใจ ลดแรงเครียดของลูกหมากปีกนก ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ติดตั้งโช้คอัพ Old Man Emu คู่กับสปริง Old Man Emu ความสูงของรถจะสูงขึ้นมาทันที หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้ว โช้คอัพ Old Man Emu พร้อมกับสปริง Old Man Emu ติดตั้งในรถ FORD Wildtrak จะสูงขึ้นทันที หนึ่งถึงสอง นิ้ว ชุดช่วงล่าง Old Man Emu สามารถติดตั้งเพิ่มขนาดไซส์ยางเพิ่มอีกหนึ่งไซส์ยาง นี่คือชุดช่วงล่าง Old Man Emu ด้านหน้า โช้คอัพ Old Man Emu สปริง Old Man Emu พร้อมกับปีกนกยกสูง Old Man Emu ที่ติดตั้งในรถ FORD Wildtrak ท่านที่ใช้รถ FORD Wildtrak Ford Next Gen Ford สองจุดศูนย์ Bi Turbo ชุดช่วงล่าง Old Man Emu มีจำหน่ายที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด อยากอัปเกรดช่วงล่าง FORD Wildtrak Ford ทุกรุ่นทุกโฉม ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายขับขี่อย่างมั่นใจ ขอแนะนำชุดช่วงล่าง Old Man Emu สินค้านำเข้าจากออสเตรเลีย สินค้ารับประกัน สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโล ชุดช่วงล่าง Old Man Emu ใช้ดี ใช้อึด ใช้ทน นี่คือรถ FORD Wildtrak ติดตั้งชุดช่วงล่าง Old Man Emu ด้านหน้า โช้คอัพพร้อมสปริงและปีกนกยกสูง ด้านหลังกระบะ Ford Wildtrak ติดตั้งโช้คอัพ Old Man Emu ที่มีระบบวาล์วแปรผันออโต้ คอยควบคุมไม่ให้เพิ่มแรงดีดของตัวแหนบ ติดตั้งคู่กับแหนบ Old Man Emu มาพร้อมกับตัวบุชยูริเทน แหนบ Old Man Emu เป็นเหล็กสปริง ชนิดพิเศษ สามารถเพิ่มความนุ่มนวล เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง แหนบทุกแผ่น กระจายแรงดีดได้ช้า ทำให้การสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง เมื่อติดตั้งคู่กับตัวโช้คอัพ Old Man Emu จะทำให้ช่วงล่างรถ Ford Wildtrak นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย สังเกตว่าแหนบของ Old Man Emu ตรงกลางจะอยู่แนวขนานกับตัวพื้นผิวถนน และจะมีส่วนโค้งตรงด้านปลาย ทำให้ทนต่อการใช้งานลดอาการล้า และอาการทรุดตัวของตัวแหนบ บุชยูริเทนด้านหลังติดตั้งกับแหนบ ทำให้เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เวลาแหนบให้ตัวบิดตัวบุชยูริเทนสามารถรองรับ การดีดของตัวแผ่นแหนบได้ดี ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ นี่คือแหนบ Old Man Emu ติดตั้งคู่กับโช้คอัพ Old Man Emu ในรถ Ford Wildtrak ท่านที่ใช้รถ Ford Wildtrak Ford Next Gen Ford สองจุดศูนย์ Bi Turbo หรือแม้แต่รถกระบะรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Revo Rocco Isuzu V-Cross Mitsu Triton Nissan Navara อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่ง ช่วงล่าง Old Man Emu มีจำหน่ายที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด สำหรับ ชุดช่วงล่าง Old Man Emu โช้คอัพพร้อมแหนบของ Old Man Emu ในรถ Ford Wildtrak ทำให้ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง โดยคุณสมบัติของตัวโช้คอัพ Old Man Emu มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนน คอยควบคุมไม่ให้แหนบเพิ่มแรงดีด ติดตั้งคู่กับแหนบของ Old Man Emu ที่มีการกระจายแรงดีดได้ช้า ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะแถวสองจะนั่งนุ่มนวลนั่งสบายหนึบนิ่ง การขับขี่ เจ้าของรถจะขับขี่อย่างมั่นใจกับทุกๆสภาพถนน และทุกๆพื้นที่ นี่คือชุดช่วงล่าง Old Man Emu ที่ติดตั้งรถ Ford Wildtrak ด้านหน้าโช้คอัพพร้อมกับปีกนกยกสูงและสปริงหน้าของ Old Man Emu ด้านหลังติดตั้งชุดแหนบพร้อมกับบุชยูริเทนหูแหนบและโช้คอัพ Old Man Emu สนใจติดต่อเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด